เฮ้ย มีหมู เอส พี ดี ด้วยเหรอ โอ้โห ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Piggy คนเลี้ยงหมูกับเพื่อนนั่นเองนะครับ ภายในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดข่าวสารในการอัปเดตของตัวเกม Piggy คนเลี้ยงหมูว่ามีการอัปเดตอะไรกันบ้าง หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนๆแล้วครับผมนะฮะ ไอคลิปเก่าที่ผมได้ลงไปเนี่ยก็เป็นเดือนแล้วนะ ผมแทบจะไม่ได้มาแตะเลย แต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยมีแต่หมูอมตะแล้วก็มีเพื่อนในฟาร์มเนี่ยที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วน้องหมูของผมเนี่ยก็เลยไม่ตายผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อที่หนึ่งกันเลยสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในในส่วนของเรื่องของกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาผมนะฮะเป็นกิจกรรมในการเติมโค้ด เอส พี ดี หรือว่าโค้ดของพี่สไปนั่นเองนะครับที่เขาเนี่ยได้โปรโมทเกมนี้ให้ฟรีๆเนาะอาจจะไม่ฟรีนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามีหมูของพี่สไปเข้ามาก็คือหมู เอส พี ดี นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นโค้ดของ เอส พี ดี ให้ก็สามารถที่จะไปเติมโค้ดได้นะครับแล้วก็สำหรับคนไหนที่ไม่รู้ว่าสามารถที่จะเติมโค้ดได้จากตรงไหนก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่สามขีดด้านขวาบนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีคำว่าเติมไอเทมโค้ดก็เอาโค้ดที่ที่ผมขึ้นหน้าจอเนี่ยพิมพ์ลงไปแล้วก็จะสามารถรับหมูของพี่สไปหรือว่าหมู เอส พี ดี ไปได้หนึ่งตัวฟรีๆเลยนะครับเป็นระดับพิเศษด้วยก็อย่าลืมรับกันครับผมก่อนที่จะหมดเขตเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับของหมูแกะทองนะครับในส่วนของกิจกรรมต่อมาเนี่ยเราต้องกดมาที่สามขีดเหมือนเดิมครับผมนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยต้องกดมาที่ภารกิจอีเวนต์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะโหลดนานหน่อยนะครับแล้วเราเนี่ยก็มาเลือกหัวข้อที่สามนะครับหัวข้อการแลกรางวัลนะครับก็คือตามหาเด็กเลี้ยงแกะนะครับกิจกรรมหมูทองนะครับก็คือหมูแกะขนปุยทองคำนั่นเองนะครับเราเนี่ยต้องเอาหมูแกะขนปุยสีขาวผมได้ด้วยจะได้จากการเนี่ยผสมพันธุ์นะถ้าผมจำผิดเนาะต้องผสมพันธุ์หามาผมนะแล้วก็เอามาแลกน้องหมูแกะขนทองนั่นเองนะครับก็ลักษณะของน้องแกะหมูขนปุยนะครับระดับสีขาวเนาะมันไม่ใช่ระดับสีขาวดีมันเป็นตัวสีขาวนะครับแต่ว่าจะอยู่ในระดับพิเศษก็คือระดับสีดาวก็คือตัวนี้เลยนะครับที่เป็นเพศชายผมนะต้องเอาเพศชายห้าตัวเนี่ยไปแลกกับน้องหมูขนแกะขนปุยสีทองตัวหนึ่งครับผมนะฮะก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมเนาะกิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่สามสิบกันยายนเท่านั้นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อที่สองกันเลยครับผมสำหรับหัวข้อที่สองนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับผมก็คือโบนัสรายวันนะครับโบนัสรายวันเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงนะผมก็คือจะมีน้องหมูตัวใหม่เข้ามาถึงสองตัวด้วยกันนะเป็นน้องหมูเพศชายกับเพศหญิงครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนไอเทมจากยาเร่งโตเบอร์กลางเนี่ยกลายเป็นยาถ่ายแทนนะครับผมเออเขาน่าจะแก้บั๊กครับผมไม่เชิงว่าแก้บั๊กแต่ว่าแก้ทางผู้เล่นเพราะว่ายาเร่งโตเบอร์กลางเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่ายาถ่ายแต่ว่ายาถ่ายมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ากับยาเร่งโตเบอร์กลางครับผมเพราะว่ายาเร่งโตเบอร์กลางเนี่ยแพงกว่ายาถ่ายอีกนะครับก็เลยเขาก็เลยเอาตรงนี้ออกไปแต่ว่านมสดเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของการเสียเงิน E ในการหมุนเนี่ยก็มีน้องหมู Transformer เข้ามาหนึ่งตัวครับแล้วก็เป็นน้องหมูแกะขนปุยที่สามารถที่จะไปแลกน้องหมูแกะขนปุยสีทองได้นะครับแต่ว่าในส่วนของไอเทมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อต่อไปเลยครับผมสำหรับหัวข้อที่สามครับผมก็คือหัวข้อของภารกิจอีเวนต์นั่นเองนะครับภารกิจอีเวนต์กดตรงไหนก็คือกดตรงที่สามขีดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาจะเจอกับภารกิจอีเวนต์ภารกิจอีเวนต์คืออะไรก็คือพวกภารกิจกิจกรรมพิเศษแล้วก็รายวันนะผมนะฮะจะมีภารกิจรายสัปดาห์ครับผมนะฮะที่เปลี่ยนไปแต่ก่อนเนี่ยเราจะสามารถหาเพชรจากตรงเนี้ยได้ประมาณผมไม่ใช้คำว่าเพชรกว่าผมใช้คำว่าเงิน E ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ E ต่อวันเท่านั้นผมนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะหาเงิน E ได้สูงสุด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เงิน E เลยถือว่าเยอะมากครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของรายสัปดาห์เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะก็คือเปลี่ยนแปลงพวกไอเทมแล้วก็การทำ quest เนี่ยให้ง่ายลงด้วยแล้วก็มีน้องหมู Transformer มาด้วยแต่ว่าตรงนี้จะไม่ค่อยคุ้มครับผมเพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้เงิน E กดห้าร้อยครั้งห้าร้อยครั้งเก้าสิบคูณห้าร้อยครั้งอาจตกที่ ห้าพัน E โคตรแพงครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าใครกดได้ก็จะสามารถได้น้องหมูเนี่ยไปขายได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของตลาดอีกทีนึงนะครับในคลิปอื่นนะเดี๋ยวว่าในคลิปเนี่ยผมจะไม่พูดเนาะแล้วก็เขาเนี่ยได้ทำการปรับภารกิจให้ทำง่ายขึ้นก็น่าสนใจนิดนึงนะครับเราไปดูกับหัวข้อต่อไปกันเลยสำหรับหัวข้อที่สี่ครับผมนะฮะก็คือการตกแต่งฟาร์มนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าพื้นหลังของผมเนี่ยมันสวยมากสวยกว่าแต่ก่อนอีกแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่านี้นะครับผมนะแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการซื้อพื้นหลังมาก็กดมาที่สามขีดเหมือนเดิมเลยครับผมนะก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีในส่วนของการตกแต่งฟาร์มตรงนี้ครับผมนะฮะก็จะเป็นไอคอนใหม่ครับผมนะก็เราเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยจะอยู่เอ่อป่าแปปเปิลหรือว่าป่าหิมะหรือว่าจะเป็นป่าทะเลแล้วแต่เราเลยผมนะว่าเราเนี่ยจะเลือกอยู่ป่าไหนครับผมนะผมก็ได้ทำการซื้อป่าเมเปิลมาแล้วครับผมนะก็สามารถที่ใช้เงินหนึ่งล้านเนี่ยซื้อพื้นหลังมาได้แล้วก็สามารถที่ใช้เงิน E ได้แต่ว่าเงิน E ผมไม่แนะนำให้ให้ซื้อไอ้พวกพื้นหลังเนาะแล้วก็หาเงินเอ่อหาเงิน C เนี่ยมาซื้อจะดีกว่าครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อต่อไปเลยครับผมสำหรับหัวข้อที่ห้าครับผมก็คือมีบ้านเลเวลสี่กับบ้านโรงงานเลเวลสี่อัพเข้ามาแล้วผมนะฮะเป็นอะไรที่ผมรอคอยมานานมากครับผมนะฮะนะฮะแต่ว่าบ้านเลเวลสี่เนี่ยจะใช้เงินทั้งหมดเนี่ยสิบสองล้านบาทแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยต้องอัปเกรดให้ถึงให้ตัวเองเนี่ยถึงเลเวลหนึ่งร้อยครับผมนะฮะแต่ว่าบ้านเลเวลสี่เนี่ยสามารถที่จะเก็บน้องหมูเนี่ยได้ถึงสามสิบตัวเลยนะครับแต่ว่าบ้านเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยก็เป็นอะไรที่เก็บเวลยากมากครับผมกว่าเราจะไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยก็ใช้เวลานานเนาะแต่ว่าผมเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เงิน E ในการอัพบ้านเนาะเพราะว่ามันไม่คุ้มครับผมนะฮะในส่วนของโรงงานแปรรูปก็เหมือนกันนะครับก็อัพเป็นโรงงานแปรรูประดับสี่ได้แต่ว่าเราเนี่ยต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยถึงจะสามารถอัปเกรดได้นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อที่หกเลยครับผมนะฮะในส่วนของหัวข้อที่หกนะครับที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในส่วนของระดับน้องหมูนะครับที่มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะผมนะมีการเปลี่ยนพื้นหลังของน้องหมูด้วยนะครับถ้าเป็นน้องหมูระดับหนึ่งดาวเนี่ยจะมีพื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับสองดาวเนี่ยจะมีพื้นหลังเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ระดับสามดาวเนี่ยจะมีพื้นหลังเป็นสีฟ้า ระดับสี่ดาวเนี่ยจะมีพื้นหลังเป็นสีทองตามนี้เลยครับผมนะฮะที่เป็นระดับพิเศษเนาะแล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือระดับที่ห้าเนี่ยจะมีพื้นหลังเป็นสีแดงหรือว่าหมูห้าดาวนั่นเองนะครับที่เป็นระดับสูงสุดณตอนนี้นั่นเองครับผมก็มีด้วยกันในสองตัวก็เป็นน้องหมูจอมโจรคิดกับน้องหมูเจสันนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยมันก็เป็นระดับพิเศษมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยปรับดาวให้ผมเนาะหลังจากที่เขาเนี่ยปรับระดับของน้องหมูแล้วเนี่ยเขาก็มาทำการปรับน้ำหนักของน้องหมูด้วยครับผมนะว่าให้ตันได้ที่เท่าไหร่ถ้าเป็นระดับสามดาวเนี่ยจะตันอยู่ที่ สองหมื่น แต่ว่าถ้าเป็นระดับพิเศษห้าดาวเนี่ยจะตันอยู่ที่ ห้าหมื่น นั่นเองครับผมนะฮะเขาก็ได้ทำการมาจำกัดไอ้ตรงนี้ไว้แล้วแต่ก่อนเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อเพิ่มน้ำหนักน้องหมูเนี่ยได้เป็นแสนเป็นเป็นแสนเกือบล้านอะไรเงี้ยคือเพิ่มได้เยอะมากครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเพิ่มเกินได้ไหมคือตรงเนี้ยมันเป็นน้ำหนักอันเก่านะที่เขาไม่ได้จำกัดไว้เนาะก็สามารถที่จะเพิ่มให้มันเกินได้แต่ว่าเขาเนี่ยจำกัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับสำหรับหัวข้อที่เจ็ดที่ผมจะพูดกับผมก็คือระบบในการส่งของขวัญให้เพื่อนนั่นเองนะครับการส่งของขวัญให้เพื่อนคืออะไรเดี๋ยวเราต้องกดไปที่เพื่อนก่อนนะที่เอตรงเฟซตรงนี้นะครับที่เป็นรูปเพื่อนเนาะก็สามารถที่จะเลือกเลยว่าเราเนี่ยจะส่งของขวัญให้ใครผมก็คือกดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งของขวัญนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะเลือกเลยว่าเราเนี่ยจะส่งน้องหมูตัวไหนไปให้เพื่อนของเรานะครับเราก็สามารถที่จะเลือกส่งไปให้เพื่อนของเราได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันระบบต่อไปเลยนะครับในส่วนของระบบที่แปดนะผมนะฮะก็คือระบบจัดอันดับ rank นั่นเองนะครับไม่ใช่จัดอันดับ rank สิเป็นการจัดอันดับเฉยๆนะครับว่าใครเนี่ยอยู่ใน top ที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหรือว่าเท่าไหร่ก็ตามครับผมนะน่าจะหนึ่งร้อยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ในอันดับของประเทศเนี่ยอยู่ที่ top ห้าสิบนะครับของเพื่อนเนี่ยก็ได้อยู่ใน top ห้าสิบด้วยเช่นกันนะผมนะฮะการจัดอันดับเนี่ยเขาคิดยังไงก็คือเขาคิดตรงที่เลเวลนะถ้าคนไหนเนี่ยที่มีเลเวลเยอะเนี่ยเขาก็จะได้อยู่อันดับที่ top สูงๆหน่อยอย่างเช่นคนเนี้ยเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับก็มีคะแนนอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนก็ว่ากันไปก็คือเขาจัดตามอ่าเลเวลของผู้เล่นเนาะถ้าใครมีเลเวลเยอะก็จะอยู่อันดับที่สูงหน่อยนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกับระบบที่เก้ากันเลยสำหรับระบบที่เก้านะครับก็คือระบบของร้านค้าและไอเทมต่างๆนั่นเองนะครับในส่วนของร้านค้าเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มไอเทมต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอเทมอืมอะไรนะอ่านี่ในส่วนของไอเทมนี้ก็คือจะมียาเร่งผสมพันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน เงิน E ในการซื้อของต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มียานี้ใหม่อันใหม่เข้ามาก็คือยาชุบชีวิตน้องหมูนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ด้วยครับอ่าเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มหนังสัตว์เข้ามาผมนะถ้าเพื่อนสังเกตเนาะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าที่จะกลับมาเล่นผมนะก็น่าจะรู้ว่าตอนแรกเนี่ยมันไม่มีหนังสัตว์ก็ได้เนาะเขาก็ได้เพิ่มเข้ามาผมนะก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะฮะเราไปดูกับหัวข้อต่อไปกันเลยครับผมในหัวข้อที่สิบครับผมนะฮะก็คือระบบการจัดเก็บเงินนั่นเองแต่ก่อนเนี่ยเราต้องทำการให้อาหารน้องหมูใช่ไหมแล้วมันจะมีเงิน drop มาให้เราใช่ไหมครับตอนนี้คือเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินในทีเดียวได้เลยครับผมนะเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งกดเหรียญทีละเหรียญแบบเมื่อก่อนนะครับเขาก็ได้ทำการเพิ่มระบบเก็บเงินมาให้ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อที่สิบเอ็ดกันเลยสำหรับหัวข้อที่สิบเอ็ดครับผมก็คือหัวข้อของกระเป๋านั่นเองนะครับกระเป๋าเนี่ยเขาก็ได้มีการทำการอัปเดตใหม่เช่นเดียวกันนะแต่ก่อนเนี่ยเราเนี่ยไม่มีทางดูได้เลยว่าน้องหมูของเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็มีพื้นหลังสีอะไรบ้างที่อยู่ในฟาร์มของเราเขาก็ได้เพิ่มระบบน้องหมูเข้ามานะครับก็สามารถดูได้เลยว่าน้องหมูของเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างและชื่ออะไรบ้างที่เราตั้งชื่อไว้แล้วก็มีลำดับอะไรบ้างก็สามารถที่จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นระบบที่ดีอีกระบบหนึ่งเลยที่ผมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยกลับมาเล่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อสิบสองกันเลยนะครับหัวข้อที่สิบสองหรือว่าหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดกับผมนะก็คือในส่วนของน้องหมูใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะผมก็มีน้องหมูใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะมากครับผมนะฮะไม่ว่าเป็นน้องหมู เอส พี ดี นั่นเองนะครับของพี่สไปก็สามารถที่จะใส่โค้ดที่ผมจะทิ้งไว้หน้าจอได้ครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้เนาะก็สามารถเอาไปใส่ได้นะผมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของน้องหมู เอ่อทองปีกทองที่เขาได้เพิ่มมานานแล้วแต่ว่าผมไม่ทำการอัปเดตเนาะแล้วก็มีน้องหมูแกะขนปุยนะครับที่อยู่ในอีกกรรมแล้วก็น้องหมูทานฟอร์เมอร์ตัวนี้นะครับก็เพิ่มเข้ามาใหม่หลายตัวเลยนะครับก็ไม่ไม่ค่อยหลายตัวนะก็ประมาณเอ่อห้าถึงหกตัวเนาะแล้วก็มีในสปิทด้วยนะครับผมนะฮะก็เพิ่มเข้ามาอยู่เอ่อเยอะอยู่เหมือนกันนะหกห้าหกตัวนะผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่ว่าผมเนี่ยไม่จัดอยู่ในหัวข้อผมก็คือในการ สมมุติว่าเราเนี่ยจะทำการปั๊มเวลด้วยการให้อาหารเพื่อนๆหรือว่าอาบน้ำให้น้องหมูของเพื่อนเราเนี่ยเวลาที่เราไปเนี่ยเราต้องกดที่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดเยี่ยมชมไปทีละฟาร์มทีละฟาร์มเนี่ยผมจะบอกครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าผมนะฮะว่ามันสามารถที่จะเลื่อนไปหาฟาร์มของเพื่อนของเราได้เลยที่เราแบบไม่ต้องไปกดแบบนั้นซ้ำๆครับผมนะฮะสมมติว่าผมเนี่ยอยู่ฟาร์มของคุณที่มีเลเวลร้อยเจ็ดเนี่ยผมต้องการที่ไปฟาร์มของคนต่อไปเนี่ยผมไม่ต้องมากดแบบ friend แล้วก็ไปกดเยี่ยมชมอย่างนั้นไปเรื่อยๆผมนะมันเสียเวลาเราสามารถที่จะกดเอ่อเลื่อนไปทางขวาของหน้าจอของเราได้ครับผมนะมันก็จะไปฟาร์มของเพื่อนของเราอันต่อไปให้เราโดยแบบอัตโนมัติครับผมนะฮะแค่นี้ก็จะสะดวกเอ่อและรวดเร็วในการปั๊มเลเวลด้วยนะผมนะฮะอันนี้คือมันมัน bug นะมันกลับมาฟาร์มคนเดิมเนาะก็สามารถที่ทำอย่างนี้ไปได้ผมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าที่เกียมันมัน bug ครับผมระบบเนี่ยมันชอบ bug ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะอ่านี่ครับมันก็เปลี่ยนฟาร์มให้ผมแล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้ในการปั๊มเวลกันได้เนอะจะได้ไม่เสียเวลากันด้วยนะครับอ่าสำหรับข่าวสารในการไม่ติดเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมนะสิบสองระบบที่ผมได้กล่าวมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วผมก็เพิ่งมาทำการอัปเดตเกมเอ่อ Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนด้วยครับผมนะตอนที่ผมเนี่ยตัดสินใจว่าผมเนี่ยจะกลับมาเล่นดีไหมก็มีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับมีโค้ดของ เอส พี ดี ผมก็ฮะมีโค้ดของ เอส พี ดี คือโค้ดอะไรก็คือโค้ดการได้น้องหมูของพี่ เอส พี ดี หรือว่าพี่ไปนั่นเองครับผมนะฮะเพราะว่าพี่ไปเนี่ยได้ทำการโปรโมทเกมนี้ก็มีน้องหมูของพี่ไปมาผมก็เลยกลับกลับมาเล่นดีกว่าครับผมนะฮะเพราะว่ามันมีระบบที่น่าสนใจเยอะด้วยครับผมนะฮะก็มีเพิ่มเข้ามาถึงสิบสองระบบก็น่าจะทำให้คนที่แบบเออเลิกเล่นไปอาจจะกลับมาเล่นด้วยครับผมนะอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็กลับมาเล่นครับผมนะฮะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันแบบไปไม่รอดเดี๋ยวผมก็อาจจะเลิกเล่นไปนั่นเองครับผมนะฮะส่วนวันนี้ก็หวังว่าคลิปเนี่ยของผมเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับผมนะฮะอย่างหวังว่าจะให้แบบคนเก่าเนี่ยกลับมาเล่นเป็นเพื่อนผมด้วยครับผมนะฮะก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมแอดมาเล่นกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้ข้างล่างเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม